ท่านผู้ชม เมื่อวานนี้ ประเด็นเกี่ยวกับที่เรานำเสนอไปนั่นแหละเรื่องของ ว้าแดง
ค่ะ
ประเด็นพิพาท ซึ่ง มีเสียงบอกรัฐบาลทำอะไรอยู่ เมื่อวานนี้ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ภูมิธรรมเวชยชัย ได้ออกมาบอกนะครับทุกผู้ชม
บอกปัญหานี้มันเกิดมานานแล้วค่ะเส้นแดนตรงจุดนั้นมันไม่ชัดเจนแต่ไม่น่าจะมีประเด็นอะไรที่เป็นปัญหา
ยังไง
แล้วก็ยืนยันว่าถ้าเข้ามาเราก็ผลักดันออกไปในขอบเขตที่เราตั้งไว้แต่ตอนนี้มันยังยากอยู่เพราะว่ามันยังไม่ชัดเจนต่างฝ่ายต่างก็ยึดที่ตั้งของตัวเอง
อืม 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 อืม
นักข่าวก็เลยถามว่าทางกลุ่มว้าแดงเนี่ยเขายืนยันว่ามันเป็นพื้นที่ของเขาเขาจะไม่ออกแล้วเขาก็พร้อมที่จะตอบโต้กลับคุณภูมิธรรมก็เลยบอกว่าตอนนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องมันไม่ได้ใช้แค่เรื่องทางทหาร
อืม อืม
มันสามารถใช้กระบวนการเจรจาทางทหารเข้าไปคุยด้วยซึ่งได้ทำแล้ว
อืม
ยืนยันตอนนี้ไม่ได้มีสถานการณ์ความขัดแย้งเป็นเพียงการพูดคุยกันและหาจุดลงตัวว่าจะเป็นอย่างไร
อืม อืม
ทีนี้นักข่าวก็เลยบอกว่าแต่ตอนนี้กองกำลังว้าแดงมันมีข่าวว่าทางนั้นเขาเสริมกำลังทหารมีปืน
พร้อมทับศูนย์ปืนคอนะ
เข้ามาเพิ่มเติมนะคุณภูมิธรรมก็เลยบอกว่าเรื่องยุทโธปกรณ์เนี่ยมีกันทุกฝ่ายแหละฝั่งไทยก็มีการตั้งอาวุธยุทโธปกรณ์เอาไว้อยู่แล้วแต่มันไม่ได้เกิดจากความตึงเครียดว่าจะรบกันมันไม่ใช่การตั้งป้อมว่าจะยิงกันหรือจะสู้กัน
ที่ผ่านมามันก็มีล้ำไปล้ำมานะครับเราก็ดันออกบ้างเขาเข้ามาบ้างแต่ว่าทุกอย่างก็ยังไม่ได้เป็นการใช้กำลังอาวุธในการดันไปนะครับตอนนี้มันเป็นเรื่องชนกลุ่มน้อยที่อยู่เราก็ต้องระมัดระวังไม่ให้มีปัญหาเราเคยยื่นประท้วงไปแล้วที่รัฐบาลพม่ากระทรวงต่างประเทศยืนยันว่าเส้นเขตแดนตรงนั้นเป็นของเราแต่ถ้าสภาวะมันปกติมากกว่านี้คงมีการพูดคุยกันยังไม่ได้มีอะไรที่รุนแรงไม่มีอะไรที่ตึงเครียดค่อยๆจัดการปัญหาลงไป
ว่าจุดตรงนั้นที่ยังมีปัญหากันอยู่คือยังไม่สามารถบอกได้ว่าเป็นของใครใช่ไหมคะ
ต่างฝ่ายต่างอ้างไงนะเราก็พยายามจะดันไปมันมีอีกหลายจุดที่เป็นฐานของกำลังเราพยายามจะกันออกไปให้เขาไปว่ากันเองสองคนไม่มาเกี่ยวข้องกับเราไม่งั้นเดี๋ยวเรากลายเป็นว่าเราใช้แผ่นดินเราในการไปดำเนินการอะไรต่อเราก็พยายามจะดันเขตตรงนี้ออกไปให้ได้อย่างเหมาะสมที่สุด รัฐบาลพม่าเขาบอกว่าเขายังไม่สามารถเข้ามาดำเนินการตรงนี้ได้เพราะประเทศเขายังไม่สงบแต่เตรียมปืนคอนี่ใครบอก คือทุกอย่างทุกกันนี้เขาก็มีของเขาอยู่แล้วแต่ละฝ่ายคือแน่นอนกำลังทางชายแดนเราก็ตั้งอาวุธยุทโธปกรณ์ไว้อยู่แล้วเขาก็ตั้งถ้าเขายังเชื่อว่าตรงนั้นมันมีส่วนของเขาเกี่ยวข้องมันไม่ได้เกิดขึ้นจากความตึงเครียดที่จะรบกันเหมือนกับกำลังจะตั้งป้อมยิงกันสู้กันมันไม่ใช่อยากให้เข้าใจเรื่องนี้ให้ดีแล้วก็ผมคิดว่ามันมีเรื่องนี้เป็นประจำอยู่แล้วกำลังแก้ปัญหากันแล้วก็เป็นเรื่องที่เนื่องจากมันเกิดสงครามกระทบกระทั่งกันเราก็พยายามจะยืนอยู่จุดยืนที่เราเหมาะสม
นั่น ขณะที่กองทัพบกท่านผู้ชมเมื่อวานนี้ พลเอกพนาแค้วปลอดทุกข์ผู้บัญชาการทหารบกประชุมหน่วยขึ้นตรงกองทัพบก แล้วก็ต่อมาโฆษกกองทัพบกพันเอกธิติรัตน์สมบัติศิริก็แถลงถึงกรณีนี้เนี่ยว่า
บอกว่าสถานการณ์ชายแดนหลังปรากฏตามข่าวว่ามีการเผชิญหน้าระหว่างกลุ่มว้าแดงและทหารไทยในพื้นที่อำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนผบ.ทบ.ได้สั่งการให้กองทัพภาคที่ 3 แถลงข่าวภายในวันนี้เบื้องต้นไม่มีรายงานว่าสถานการณ์ชายแดนมีความตึงเครียดตามที่ปรากฏเป็นข่าวปัญหาดังกล่าวเกิดขึ้นมานานแล้วเราทำเรื่องประท้วงคู่กรณีสถานการณ์ภาพรวมไม่ได้รับการยืนยันว่ามีความรุนแรง
อ่ะท่านผู้ชม กองทัพภาคที่ 3 ก็แถลงเมื่อวานนี้เช่นเดียวกัน กองทัพภาคที่ 3 ค่ายสมเด็จพระนเรศวรมหาราชเมืองพิษณุโลก โฆษกกองทัพภาค 3 พันเอกรุ่งคุณมหาปัญญาวงศ์ก็แถลงถึงกรณีนี้ ข้อที่ 1 กองทัพภาค 3 มีพื้นที่รับผิดชอบตามแนวชายแดนความยาว 1,926 กิโลเมตร ภารกิจก็ไล่เรียงกันไป ข้อที่ 2
กองทัพภาคที่ 3 ได้ปฏิบัติตามขอบเขตของอำนาจหน้าที่ตามกฎหมายและได้ปฏิบัติตามพันธกิจของกองทัพบกใช้กลไกความร่วมมือที่มีอยู่ในทุกระดับ
ตั้งแต่ระดับคณะกรรมการชายแดนส่วนท้องถิ่น คณะกรรมการชายแดนส่วนภูมิภาคสำนักปฏิบัติการพิเศษกองทัพพิเศษที่ 4 กองทัพเมียนมาคณะกรรมการระดับสูงกองบัญชาการกองทัพไทยและกองทัพเมียนมาในการแก้ปัญหาจากเบาไปหาหนักโดยการพูดคุยกับทุกกลุ่มทุกฝ่ายเพื่อแก้ปัญหาความขัดแย้งร่วมกันให้ปัญหายุติโดยเร็ว กองทัพภาคที่ 3 มีความพร้อมในการปกป้องอธิปไตยในทุกพื้นที่ ขณะที่เส้นเขตแดนไทยเมียนมาตั้งแต่เชียงรายถึงระนองรวมทั้งพื้นที่ทางทะเล ยังไม่สามารถปักปันเขตแดนร่วมกันได้ครบทุกพื้นที่ บริเวณที่ปรากฏต่อสื่อมวลชนดังกล่าวยังไม่มีการสำรวจ
และปักปัน
และปักปันเขตแดน
ทั้งนี้กองทัพภาคที่ 3 ได้ดำเนินการตามขั้นตอนในข้อ 2 ทุกระดับแล้วปัจจุบันอยู่ในขั้นตอนการเจรจาระหว่างรัฐต่อรัฐ
แล้วก็ย้ำว่าสถานการณ์ชายแดนทั้งแม่ฮ่องสอนทั้งเชียงใหม่อยู่ในภาวะปกติ
สามารถใช้ชีวิตประจำวันได้อย่างปลอดภัยค่ะรวมทั้งความสัมพันธ์ตามแนวชายแดนยังคงอยู่ในระดับที่ดีต่อกันยืนยันกองทัพภาคที่ 3 พร้อมที่จะปกป้องอธิปไตยของชาติและพี่น้องชาวไทยอย่างดีที่สุด
อ้าวท่านผู้ชมฮะ